จัดการการเงินของตัวเองก่อน แก้ให้ดีนะคะ ระบบผ่อนทุกอย่างเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าของกิจการ พูดฟังหรูดูดีทำเพื่อทุกคนจะได้เป็นเจ้าของครอบครองง่ายๆ แป้งโกทั้งเพ ถ้าใช้เงินในอนาคตก็วางแผนให้เป็น ไม่ใช่แม่งรูดสการ์ดแตกเลย บัตรแตกเลยนะฮะ คิดใหม่คิดดีๆ เอาให้รอบคอบ เงินกูของกูนะคะ เก็บไว้ดีๆ
WCD
ใครพร้อมเป็นนักลงทุนเป็น investment ที่ไม่ชอบเอาเงินเข้าแบงค์ทำไมต้องเอาเงินของตัวเองไปฝากธนาคาร กินดอกเบี้ยเศษเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ คุณควรที่จะต้องสร้างสินทรัพย์ให้กับตัวเอง เงินมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณเอาเงิน 5 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้าน ไปฝากธนาคาร ธนาคารยังไม่เก็บเงินคุณไว้ให้เลย ธนาคารเอาเงินคุณไปทำอะไร ปล่อยกู้เดทำดอกต่อเดมาให้คุณแค่เศษเสี้ยวปะติ๋วหนึ่งอะบอสถามว่ามันใช่หรอที่เราอะต้องเอาเงินของตัวเองไปให้เขาบริหาร แต่คุณทำเองไม่เป็นหรอ คุณไม่สร้างเองหรอ คุณเอาเงินไปทำอะไรก็ได้ที่เป็นการลงทุน แต่ถ้าเกิดคุณมีเยอะแล้ว เหลือจากการเก็บแล้วไม่รู้จะต้องเอาเงินไปทำอะไร โปรดหาสินทรัพย์เพื่อการลงทุน ทำไมบอสถึงแนะนำเรื่องเพชรเสมอ เพชรก็ต้องซื้อเม็ดใหญ่ ๆนะคะ เพราะว่าราคานี้ขึ้นทุกปีขึ้นมากกว่านะคะ ขึ้นมากกว่าอัตราเงินเฟ้อมากกว่าเงินธนาคารที่เขาให้คุณอีก ใช่ คุณบอกว่าฉันเบี้ยน้อย หอยน้อย อยากมีเพชรใส่ วงละ20,000ฝันจะได้เป็นจริง แต่คุณต้องกลับไปถามตัวเองก่อน ถ้าซื้อ 20,000ยังซื้อไม่ได้ต้องผ่อนอยู่เดือนละ 2,000 3,000 มีเพชรใส่แต่ว่าวันนี้คุณยังต้องใช้เงินในอนาคตมาเพื่อที่จะมาผ่อนแหวนเนี่ยนะ บอสไม่เห็นด้วย ยกเว้นว่าคุณเหลือ โอเค ค่อยๆทยอยผ่อนแต่รู้เป้าหมายชัดเจน จัดการการเงินของตัวเองก่อน แก้ให้ดีนะคะ ระบบผ่อนทุกอย่างเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าของกิจการ พูดฟังหรูดูดีทำเพื่อทุกคนจะได้เป็นเจ้าของครอบครองง่ายๆ แป้งโกทั้งเพ ระบบเงินผ่อนทุกอย่างอีออนเอ่ย ผ่อนเครื่องไฟฟ้า Power Buy เอ่ย ผ่อน First Choice เอ่ย ผ่อนผ่อนผ่อนเจ้าแม่ราชาราชินีแห่งการผ่อน ไม่ทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้บอสไม่สนับสนุนเอาอย่างนี้ที่รักเอาอย่างนี้ ไซส์เล็กๆไม่เล็กๆนะบอสบอกว่าไม่ต้องผ่อนไม่ต้องอะไรหรอกถ้าใช้เงินในอนาคตก็วางแผนให้เป็นไม่ใช่แม่งรูดสการ์ดแตกเลยบัตรแตกเลยนะฮะคิดใหม่คิดดีๆเอาให้รอบคอบเงินกู ของกู นะคะเก็บไว้ดีๆ อ่ะทีนี้บอสถามว่าทำอะไรอันนี้สำหรับคนที่เป็นนักลงทุนแล้วไม่อยากจะเอาเงินฝากแบงก์บอสให้อันหนึ่งคือโปรล็อกราคา ล็อกราคาคืออะไร บอสพูดตรงนี้เสมอใช่ไหมว่าเม็ดใหญ่ๆขึ้น ราคามันขึ้น แต่บอสจะให้โปรล็อกราคาคือล็อกไว้เลย โอเคบอสมีการันตีมีนิดหน่อยแต่บอสการันตีราคาให้ ไม่ต้องเอาเงินก้อนทั้งหมด แต่ต้องเหลือแล้วนะ คือคุณต้อง manage ตัวเองกระเป๋าของตัวเองว่าเหลือแล้วนะที่จะลงทุนตัวนี้วิเคราะห์ให้ดีก่อน อันนี้คือการลงทุนแบบล็อกราคา อันนี้ไม่ใช่เหยื่อการตลาดอันนี้คือการลงทุนแต่ล็อกเพราะอะไรเพราะคนบอกว่าหูบอส อยากซื้อแต่ก้อนมันใหญ่ ก้อนมันใหญ่จะซื้ออีกประมาณ3 เดือนราคาไปจะซื้อปีหน้าก็ราคาขึ้น อันนี้ล็อกเลยล็อกแล้วไงต่อ เฮ้ยล็อกแล้วถ้าเกิดว่าจ่ายหมดแล้วขายคืนอีก1 ปีบอสคืนให้กำไร นี่โปรล็อกราคาจริงๆอันนี้ผ่อนกันแบบล็อกราคาแบบนี้อันนี้คือกลุ่มนักลงทุนที่อยากจะ save อยากจะเก็บ อันนี้ต่างนะ ต่างจาก AEON ต่างจาก Power Buy นะต่างจาก เอาไปแล้วขายไม่ได้ต่างจากการซื้อที่แบบจ่ายโดยที่ไม่รู้เรื่องจ่ายโดยที่ว่าการเงินนี่แบบเชื่อจ่ายแล้วไม่หายไปไหนวะนะคะเราไม่เอาแบบนั้นเราซื้อให้คุ้มเราซื้อสินทรัพย์ซื้อแล้วคุ้มซื้อแล้วไปต่อได้